สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนทุกท่าน วันนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคยสำหรับช่องสูตรหวยห้าเก้า วันนี้ท่านผู้ชมเราก็จะพาท่านผู้ชมมาดู ในสูตรมาครบบนเนาะประจำงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็สูตรนี้ท่านผู้ชม เป็นสูตรใหม่เนาะที่จะนำมาให้ท่านผู้ชม ได้ดูกันเพื่อเป็นแนวทางเป็นงวดแรก ก็ในงวดที่แล้วเนาะจะเป็นสูตรเก่า มาครบบนก็ได้หลุดไป ดังนั้นในงวดนี้เราก็จะนำสูตรใหม่มาให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน อ่ะก็ก่อนอื่นที่จะไปรับชม มาดูคำเตือนของทางช่องกันก่อนสักนิดหนึ่ง คำเตือนตัวเลขที่ได้เป็นเพียงแนวทางและสูตรคำนวณเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อ่ะท่านผู้ชม มาครบบน สูตรใหม่สูตรนี้มีสถิติการเข้ามาทั้งหมดหกงวดเนาะ ในงวดแรกออกที่สามศูนย์เก้าก็มาครบทั้งสามตัวที่สามศูนย์เก้าเนาะ ต่อมาในงวดที่สอง ออกที่สามห้าสองก็มาครบบนสามตัวที่สามห้าสอง งวดที่สามออกที่สามเก้าสองก็มาครบทั้งสามตัวที่ สามเก้าสอง งวดที่สี่ออกสองสี่หกก็มาครบทั้งสามตัวที่ สองสี่หก งวดที่ห้า ออกที่สามสองสี่ ก็มาทั้งสามตัวที่ สามสองสี่แล้วก็งวดที่หก ออกที่แปดห้าสองก็เข้าเฉพาะสองตัวบนที่ห้าสองตรงนี้ ดังนั้นในสูตรนี้ก็ นำมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันในวันนี้เนาะก็ ก่อนอื่น ที่ จะไปดูมาครบบนเนาะมาดูเด่นบนกันก่อนสำหรับในสูตรนี้ก็จะเป็นเด่นบนทั้งหมดสามสูตรที่จะนำมาเทียบชนเพื่อที่จะหาตัว เด่นในงวดนั้นๆมาให้ท่านผู้ชมดูว่า เด่นใน งวดนี้สิบหกสิงหาคมจะได้ที่ตัวไหนเนาะก็จะใช้ทั้งหมดสามสูตรบางงวด ตัวเด่นก็อาจจะได้เยอะตัวแต่เราก็จะนำมาตัดกับ ในชุด มาครบบนในชุดนี้เนาะก็จะเหลือ น้อยลง อ่ะก็ ทั้งหมด ใน เด่นบนสูตรนี้ก็เป็นสูตรใหม่เหมือนกันทั้งหมดหกงวดเนาะ งวดนี้ก็มาครบสามตัว ออกที่สามศูนย์เก้าวันนี้ก็มาครบสามตัวออกที่สามห้าสอง งวดนี้ก็มาทั้งสามตัวออกสามเก้าสองงวดนี้ออกสองสี่หกก็มาเฉพาะสี่หก งวดนี้ออกสามสองสี่ก็มาทั้งสามตัวที่สามสองสี่ งวดล่าสุด ออกที่แปดห้าสองก็มาที่เลขสองตัวเดียว ส่วนในงวดนี้ อ่ะได้ตามนี้แต่ว่าเรามาดูสูตรกันว่าที่ สามจุอ่าสามสูตรทำออกมาแล้วได้เด่นในตรงนี้ มาจากสูตรไหนเนาะมาดูตรงนี้ สูตรที่หนึ่งท่านผู้ชม สูตรที่หนึ่งใช้ตำแหน่งหลักหมื่น ตั้งก็คือหนึ่งเนาะในงวดนี้ ผลรางวัลในงวดที่แล้วออกแปดหนึ่งหนึ่ง แปดห้าสอง หลักหมื่นในงวดนี้คือเลขหนึ่ง จะใช้วิธีลดแต้มเนาะก็จะเป็นหนึ่ง ลดแต้มก็จะเป็นศูนย์ ศูนย์ลดแต้มลงไปก็จะเป็นเก้า เก้าลดแต้มลงไปก็จะเป็นแปด แปดลดแต้มลงไปก็จะเป็นเจ็ด ส่วนตัวสุดท้ายนี้จะบวกด้วยแปดคงที่จะเป็นเจ็ดบวกแปดได้สิบห้า ก็จะเป็นห้า นี้จะเป็น สูตรที่หนึ่ง ต่อมาในสูตรที่สอง ใช้ตำแหน่งหลักร้อย บน บวกด้วยหกคงที่ ในงวดนี้ แปดบวกหกได้สิบสี่ก็จะเป็นสี่ ใช้วิธีบวกหนึ่งคงที่ไปอีกห้าครั้งก็จะเป็น ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสูตรที่สอง ต่อมาในสูตรที่สามใช้ตำแหน่งหลักแสนสองครั้งหลักแสนคือเลขแปดเนาะ บวกด้วยหลักหน่วยบนสองครั้ง ก็จะเป็นแปดบวกแปดได้สิบหกก็เป็นหก สองบวกสองได้สี่ก็จะเป็นหกบวกสี่ อันนี้เป็นหกอันนี้เป็นสี่ ได้สิบก็เป็นศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้าแล้วก็ตัวสุดท้าย ห้าจะบวกด้วยสี่คงที่ก็จะเป็นเก้า นี้จะเป็นชุด เด่นบน สิบหก สิงหาคมนี้ แล้วก็จะนำสามสูตรนี้มาเทียบชน สูตรแรกได้ศูนย์ อ่าไม่ใช่ สูตรแรกได้ หนึ่งศูนย์เก้าแปดเจ็ดห้า สูตรที่สองได้ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าแล้วก็สูตรที่สาม ได้ศูนย์สองสามสี่ห้าเก้าอ่ะตรงกันสามสูตรแล้วก็นำสามสูตรนี้มาเทียบชนท่านผู้ชมตัวแรกเลขหนึ่งเลขหนึ่งไม่ชนนะ เลขศูนย์ชนตัวนี้ เลขเก้า ชน เลขแปด ชน เลขเจ็ด ชน เลขห้า ชน เลขสี่ชน เลขหก ไม่มี อ่ะก็ สำหรับเด่นบนในงวดนี้ได้มาทั้งหมดหกตัวท่านผู้ชมหกตัวได้ที่ ศูนย์เก้าแปด เจ็ดห้าสี่ ศูนย์เก้าแปดเจ็ดห้าสี่อ่ะ ก็จะนำมาสรุปในงวดนี้ หาใบที่สรุปก่อน จะทำเหมือนมาครบล่างเนาะจะทำเหมือนมาครบล่างจะทำเหมือน เหมือนกันทั้งหมดเลย เด่นบน เด่นบนมี ศูนย์เก้าแปดเจ็ดห้าสี่ ศูนย์เก้า แปด เจ็ด ห้า สี่จับคู่เป็นศูนย์เก้า ศูนย์แปด ศูนย์เจ็ด ศูนย์ห้า ศูนย์สี่ เก้าแปด เก้าเจ็ด เก้าห้า เก้าสี่ แปดเจ็ดแปดห้า แปดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดสี่แล้วก็ห้าสี่ตัวสุดท้าย จะเป็น ชุดนี้ เด่นบน ต่อมาคู่ดับ คู่ดับก็จะ คัดออกจากชุดตรงนี้แหละ อ่ะดับเขียนไว้ตรงนี้ ดับบน ดับบนในงวดนี้ก็จะมีตั้งแต่เลข อ่าเลขหนึ่งก่อนตัวแรก หนึ่ง สอง สามสี่ห้าหกอ่ะ จับคู่ ก็จะเป็นหนึ่ง สอง หนึ่งสาม หนึ่งหก สองสาม สองหกแล้วก็ สามหก อันนี้จะเป็นคู่ดับ ตัวต่อมาตัวต่อมาท่านผู้ชมจะเป็นคู่ มาครบบน มาครบบนในงวดนี้ มาครบบนในงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่เจ็ด ก็จะเป็น สามสี่ห้าหก สามสี่ ห้าหก สองหนึ่ง อ่าอันนี้จะเป็นมาครบบน มาครบบนเป็น สาม สี่ ห้าหก สองหนึ่งอ่าท่านผู้ชม ถ้า ติด เด่นบน ตัวแรกเลขสามไม่มีเลขสี่อ่าติดเลขสี่ เลขห้า เลขหก เลขสอง เลขหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวจับคู่จับคู่ให้ก่อน จับคู่ก็จะเป็นสาม สามสี่สามห้า สามหก สามสอง สามหนึ่ง สี่ห้า สี่หก สี่สองสี่หนึ่ง ห้าหก ห้าสอง ห้าหนึ่ง หก สอง หกหนึ่งแล้วก็ สองหนึ่ง นี่ ถ้าติดคู่แรกก็จะเป็นเลขสี่เนาะเลขสี่ เลขสี่ก็จะมีตรงนี้ นี่ เลขห้า เลขห้า อ่ะ ถ้าจะติด เด่นบนคู่เดียวมีคู่นี้ท่านผู้ชม สี่ห้า นี่สี่ห้าห้าสี่ คู่นี้ ที่สองชุดนี้ชนกัน มีคู่เดียว ห้าสี่สี่ห้า นี่ เด่นอยู่คู่เดียว เพราะคู่อื่นก็ติดตัวดับหมดเนาะ เพราะว่าตัวดับเนี่ยเป็นหนึ่งสองสามหกเนี่ย หนึ่งสองสามหกก็จะเหลือสี่กับห้าเหลือคู่เดียว และก็ ถ้า คู่นี้ไม่มา ก็จะเป็นคู่นี้ที่ติดเลขเด่นคือเลขสี่กับเลขห้า เนี่ย จะเป็นคู่นี้ จะเป็นคู่ที่ติดเลขสี่กับเลขห้า ทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดคู่ นี่ อาจจะเป็น เด่นตัวใดตัวหนึ่งแล้วก็มาจับกับ เลขดับตรงนี้ก็ได้ซึ่งเป็นชุดพวกนี้นี่ ชุดนี้ อ่าก็จะเป็น สามสี่สี่สามสามห้าห้าสามสี่หกหกสี่ สี่สองสองสี่สี่หนึ่งหนึ่งสี่ห้าหกหกห้าห้าสองสองห้าแล้วก็ ห้าหนึ่งหนึ่งห้าเนาะ จะเป็นชุดนี้ ถ้า ตัวเด่นที่ชนกันสองตัวไม่มาก็จะเป็นชุดพวกนี้ ส่วนคู่ดับมีติดไหมมีนี่ นี่ติดหนึ่งสองสองหนึ่งนี่ ติดเอาทิ้งเลย หนึ่งสามสามหนึ่ง นี่ประหยัดงบไปอีก หนึ่งหกหกหนึ่งอ่า ติดไปอีกคู่ที่สาม สองสามสามสอง ติดไปอีกคู่ที่สี่ สองหกหกสองติดไปอีกคู่ที่ห้า สามหก หกสามติดไปอีกคู่ที่หก สรุปว่าเด่นบนในงวดนี้ ใช้ได้เฉพาะ เก้าคู่ตรงนี้นี่ เป็นคู่ที่ คัดออกมาแล้วเนาะจากชุดมาครบบนที่ชนกันกับ เด่นบนในงวดนี้อ่า แล้วก็ท่านผู้ชม สามตัวชุดสามตัว เพราะว่าในชุดมาครบบนของเรา ก็มาในชุดสามตัว หนึ่งสองสามสี่ห้าห้างวดมีงวดนี้ที่ไม่มา สามตัว งวดนี้อาจจะมาก็ได้เดี๋ยวเรามาจับสามตัวในชุดนี้ สามตัวบนเราจะใช้ตัวเลขตัวไหน ที่จะมาจับสามตัว ก็เป็นชุดเดียวกันนี่แหละที่มาจับ เป็นหลักร้อยเนาะก็จะเป็น สาม สี่ ห้า หก สอง หนึ่ง ถามว่า หนึ่ง สอง สาม หกติดเลขดับเนี่ย จะเอามาจับหลักร้อย ได้หรือไม่ ตอบว่าได้เพราะว่า ขอให้ไม่ใช่ชุดที่อยู่คู่กันตรงนี้ก็พอ เนาะ อ่ะ หลักร้อย อันแรกก็จะเป็นเลขสาม อ่ะสามตัวบน สามตัวบนในงวดนี้ ขอให้มา ก็ว่าไปตามสูตรเนาะ ตามวิเคราะห์ที่เราได้ทำออกมา บางคนถามว่า หวยมีออกแค่คู่เดียวแล้วทำไมใช้ตัวเลขเยอะจัง ก็ในเมื่อเราทำออกมาแล้วมันได้ ผลลัพธ์ออกมาที่ตรงกับผลรางวัลที่ออกเนาะ เราก็จะทำตามที่ เราทำ ถ้าเรามีสูตรไหนที่สามารถทำได้ออกมา ได้น้อยตัวมากกว่านี้เราก็จะนำมาเสนอให้ท่านผู้ชม ได้ดูกันเพื่อเป็นแนวทางเนาะ อ่ะก็ในคู่แรก คู่แรกก็จะเป็น สาม สาม สี่ สามสามห้า สามสี่ห้า สามสี่หก สามสี่สอง สามสี่หนึ่ง อันนี้สี่สามสี่ตัวเดียวกัน สี่สามห้า สี่สามห้า สี่สามหก สี่สี่สอง อ่า สี่สี่สอง สี่สี่หนึ่ง ต่อไปเป็นห้า ห้าสามสี่ มีแล้ว ห้าสามห้า ห้า ห้าสี่หก ห้าสี่สอง ห้าสี่หนึ่ง หก หกสามสี่ หกสามสี่ หกสามห้า หก สามห้า หกสี่ห้า หกสี่ห้า หกสี่หก หกสี่สอง หกสี่สอง ตัวไหนซ้ำเราก็จะไม่เอาเนาะ เพราะว่าในชุดนี้ก็ต้องไปกลับอยู่แล้ว หกสี่สอง หกสี่หนึ่ง หกสี่หนึ่ง สองสามสี่ สองสามสี่ สองสามห้า สองสามห้า สอง สามห้า สองสี่ห้า สองสี่ห้า สองสี่หก สองสี่หก สองสี่สอง สองสี่หนึ่ง สองสี่หนึ่ง ต่อไปเป็นหนึ่ง นะสี่หก สี่หกสี่สอง สี่หนึ่ง อ่ะลืมอีกสามแถวนี้ มีห้าหกห้าสองห้าหนึ่งด้วย เดี๋ยว ห้าหก ห้า สามห้าสอง แล้วก็ สามห้าหนึ่ง สี่ สี่ห้าหก สี่ห้าหกมีแล้วสี่ห้าสอง สี่ห้าสองมีแล้วสี่ห้าหนึ่ง สี่ห้าหนึ่งมีแล้วอ่า หกห้าหก มีหกห้าหก หกห้าหกหกห้าสอง หกห้าสอง หกห้าหนึ่ง เหลือหนึ่งอ่ะหนึ่งสามสี่ หนึ่งสามสี่ หนึ่งสามห้า หนึ่งสี่ห้า หนึ่งสี่หก หนึ่งสี่สอง หนึ่งห้าหก หนึ่งห้าสอง หนึ่งห้าสอง อ่ะมีหนึ่งห้าสองที่ไม่มี แล้วก็หนึ่งห้าหนึ่ง อ่ะจับคู่สามตัวเป็นที่เรียบร้อยท่านผู้ชม อ่ะ ตัวที่เราจะเน้นตัวแรกก็จะเป็นสี่ห้านี่แหละ ที่มันชน เด่นบนเนาะก็จะมีสี่ห้า สี่ห้า สามสี่ห้า แล้วก็ สี่สี่ห้า ทำไมไม่ได้สี่สี่ห้า สี่สี่ห้า สี่สี่หก นะก็ได้ทั้งหมด ห้าคู่ ที่จะเน้นให้ในงวดนี้ที่เป็นสามตัวบน ที่ติดในชุดห้าสี่เนาะก็จะเป็นสามห้าสี่ สี่สี่ห้า ห้าสี่หนึ่ง ห้าสี่สองแล้วก็ห้าสี่หก นี่ ส่วนคู่อื่นก็มีโอกาสมาได้เหมือนกันเนาะแต่ในงวดนี้เน้นให้ห้าคู่นี้ อ่ะสรุป ท่านผู้ชมในงวดนี้ เด่น เด่นบนเป็นสี่กับห้า สองคู่นี้ สองตัวนี้นี่ งวดนี้ จะมาตัวไหน เด่นสี่กับห้า ถ้า มาเข้าบนสองตัวก็ เด่นที่สี่ห้าห้าสี่เนาะแล้วก็คู่อื่นที่ ลอง วงให้ตรงนี้แล้วแล้วก็ในชุด สามตัว ก็เน้นให้ไปห้าคู่เนาะ อ่ะ สรุปในงวดนี้ก็ ทำเป็นที่เรียบร้อยเนาะในงวดวันที่สิบหกสิงหาคมนี้อาจจะ ใช้เวลาในการสรุปนานไป นิดนึง อ่ะไม่นิดนึง ใช้เวลาสรุปไปเยอะพอสมควรเนาะก็ อาจจะ เห็นได้ว่าในชุด สามตัวก็อาจจะ จับคู่ออกมาแล้วได้หลายคู่เนาะ เดี๋ยว จะทำเป็นโค้งสุดท้ายให้เนาะท่านผู้ชมสำหรับในงวดนี้ สำหรับในชุด สองตัวล่างแล้วก็สองตัวบนสามตัวบน จะอีก จะลงให้อีกเป็นคลิปหนึ่งก็จะเป็น ชุดโค้งสุดท้าย ทั้งหมดเลยจะทำรวมกันเนาะ อ่ะสำหรับในงวดนี้ท่านผู้ชม ก็ได้ทำเป็นที่เรียบร้อย สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ